องค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีประกาศเข้าอุดหนุนรับซื้อเงาะจากเกษตรกร หลังสถานการณ์ราคาเงาะมีลักษณะแกว่งตัวสูง และช่วงเย็นมีราคาต่ำ พร้อมเปิดรับซื้อในวันพุธที่ 25 มิถุนายนนี้เป็นวันแรกค่ะ จากสถานการณ์ราคาเงาะโรงเรียนและเงาะสีมีการแกว่งตัวสูงและมีราคาตกต่ำในช่วงเย็นจนถึงค่ำตลอด 4-5 วันนี้ เนื่องจากมีปริมาณผลผลิตเงาะออกสู่ตลาดเป็นจำนวนมาก จนส่งผลให้มีผลผลิตกระจุกตัวและมีราคาต่ำกว่า 10 บาทในช่วงเย็น จนสร้างความเดือดร้อนแก่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนเงาะ เพราะราคาในช่วงนี้จะซื้อขายในช่วงราคา 12-13 บาทต่อกิโลกรัม แต่ในช่วงเย็นราคาจะเหลือ 8-9 บาทต่อกิโลกรัมเท่านั้น ส่งผลให้การเก็บเกี่ยวไม่คุ้มกับต้นทุนการปลูก เนื่องจากราคาปุ๋ยและค่าจ้างแรงงานเก็บเงาะมีอัตราสูงขึ้น
แต่ถ้ามันอยู่ราคานี้ชาวสวนมันอยู่ได้นะ ถ้ามันเหลือ9 บาทอะไร10 บาทชาวสวนก็เหลือ7ค่าจ้าง3 บาทแล้วเนี่ย
อ๋อ แล้วเมื่อวานเป็นไงบ้างเมื่อวานที่บอกโอ้โหสถานการณ์ตรงนี้มัน
เมื่อวานไม่เท่าไหร่อะ เมื่อวานไม่เท่าไหร่อะเมื่อวานยังดีแต่มาเก๊ตอนช่วง6
อืม
โมง 6 โมงเงาะออกเยอะก็ราคาลงราคาลงเราซื้อต่อ เราก็ขาดทุน
อ๋อ มันเป็นเพราะอะไรฮะที่ราคามันลงเพราะผลผลิตมันเยอะ
ของมันเยอะ
ของมันเยอะ
ของมันเยอะแม่ค้ามันก็ต่อเลย แม่ค้ามันก็ต่อลงนะเนาะ แต่อย่างเราเนี่ยเราไปไกลไปเพชรบุรีอ่ะ ไปเพชรบุรีมันต้องซื้อเร็ว
อืม
แต่อย่างเนี้ยเขายังไม่รอเขายังไม่ซื้อกระดาษเขารอ แต่คือเราต้องซื้ออ่ะ
ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีนำโดยนายธนพลกิจการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีจึงร่วมประชุมกับจังหวัดเพื่อวางแนวทางการช่วยเหลือลดความเดือดร้อนแก่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนเงาะโดยการเข้าอุดหนุนและเปิดรับซื้อผลผลิตเงาะจากเกษตรกรณโรงรับซื้อผลผลิตทางการเกษตรศูนย์ปฏิบัติราชการองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีแยกคลองทรายถนนสุขุมวิทโดยจะเปิดรับซื้อในวันที่ 25 มิถุนายนนี้เป็นวันแรกพร้อมทั้งได้เตรียมตู้คอนเทนเนอร์เพื่อบรรจุผลผลิตทางการเกษตรไว้อีกจำนวน 5 ตู้เพื่อรองรับเงาะจากเกษตรกรเพื่อลดความเดือดร้อนแต่ยังคงยืนยันไม่เข้าแทรกแซงจนกระทบต่อกลไกตลาดตามปกติค่ะ
ครับสำหรับในเรื่องของสถานการณ์ผลผลิตทางการเกษตรปีนี้โดยเฉพาะยิ่งเรื่องของเงาะนะครับซึ่งราคาตอนนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะแฝงตัวมากพอสมควร ผมได้รับการประสานจากสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดหลายเขตนะครับ ว่าราคาเนี่ยโดยเฉพาะตลาด ศรีเมืองวัดศรีเมืองที่ ในส่วนของหนองคล้านะครับบางช่วงเช้าเวลาเนี่ยราคาค่อนข้างที่จะดีนะครับแต่พอตั้งแต่4 โมงเย็นไปแล้วเนี่ยหรือค่ำเนี่ยราคาค่อนข้างที่จะตกต่ำนะครับเพราะนั้นตรงนี้เนี่ยเราติดตามสถานการณ์มาโดยตลอด ซึ่งท่านผู้ว่าการจังหวัดท่านได้ตั้งคณะทำงานโดยมีท่านรองก้านรงค์พงษ์เจริญเป็นคณะทำงานนะครับแล้วก็มอบหมายในเรื่องของภารกิจในเรื่องของการติดตามในเรื่องของราคาเพราะนั้นเมื่อวานนี้นะครับผมได้นำเรียนท่านผู้ว่าการจังหวัดนะครับว่าถ้าราคาเป็นแบบนี้เนี่ยองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีพร้อมนะครับแล้วก็ในขณะนี้เนี่ยผมได้สั่งการเตรียมดำเนินการในของการที่จะตั้งจุดรับซื้อณบริเวณขนถ่าย ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับซึ่ง ราคาเนี่ยนะครับตอนนี้ ก็ได้ตกลงกันในระดับหนึ่งแต่ว่าขอดูสถานการณ์แต่ว่าวันที่ 25 บ่าย 2เนี่ยราคาไม่ดีขึ้นเนี่ยเราก็คงมีราคาชัดเจนให้กับพี่น้องเกษตรกรก็คงไม่ต่ำกว่าปีที่แล้วนะครับ เพียงแต่ว่าวันนี้เนี่ยราคามันขึ้นลงช่วงเช้าช่วงบ่ายช่วงเย็นเนี่ยเราทำให้ในเรื่องของทิศทางการที่จะกดราคาเนี่ย ซึ่งเป็นเรื่องค่อนข้างที่จะละเอียดพอสมควรนะครับเพราะว่ามันอาจจะมีผลกระทบนะครับแต่ถึงอย่างไรในขณะนี้เนี่ยผมได้ดำเนินการสั่งตู้คอนเทนเนอร์มาไว้5ตู้นะครับตะกร้าที่ยังมีเหลืออยู่ในส่วนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดจำนวน10,000 ใบเนี่ยเราคิดว่าเพียงพอนะครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญก็ได้ประสานกับทางกองกำลังป้องกันชายแดนจันทบุรีตราดนะครับโดยท่านพลเรือโทสนธยาน้อยฉายานะครับในเรื่องของการที่จะขอกำลังพลมาสนับสนุนหรือในเรื่องของยานพาหนะซึ่งก็กราบเรียนว่าในเรื่องของการแก้ไขปัญหาและก็วิธีการนะครับที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดเราทำเนี่ยเราคงจะไม่เหมือนทุกปีนะครับไม่เหมือนทุกปีก็เพราะว่าวิธีการนะครับนอกเหนือจากตรงจุดรับซื้อแล้วตรงไหนที่จะอำนวยความสะดวกเป็นส่วนหนึ่งแล้วก็เพื่อที่จะให้กลไกตลาดเนี่ยสามารถที่จะขับเคลื่อนไปได้ในเวลาเดียวกันในเรื่องของการช่วยผ่อนคลายในเรื่องของการรับซื้อเนี่ยนะครับก็ไม่อยากไปกระทบกระเทือนพ่อค้าแม่ค้านะครับเพียงแต่ว่าก็อยากจะให้พ่อค้าแม่ค้าที่ดำเนินการค้าขายเนี่ยนะครับก็ขอราคาที่เป็นธรรมให้กับพี่น้องเกษตรกรด้วยนะครับแต่ว่าวันนี้เราเตรียมความพร้อมไว้ 100% นะครับก็ได้นำเรียนท่านผู้ว่าการจังหวัดแล้วก็คณะทำงานไว้เรียบร้อยแล้วครับ